สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่กับพลทหารวรธีสุขสากล หรือพลทหารลูกทุ่งนะครับ ที่หน่วยฝึกทหารใหม่พันรมทบสิบเอ็ดกองพันทหารราบมณฑลทหารบกที่สิบเอ็ด ผ่านสัปดาห์ที่สามมาแล้วกำลังจะครบสี่สัปดาห์ สัปดาห์ที่แล้วนี่ฝึกเรื่องอะไรฮะ
สัปดาห์ที่แล้วมีการฝึกใช้อาวุธครับ การมีการเรียบอาวุธ การวันทยาวุธอะไรพวกนี้ครับ
ครับเป็นการแสดงความเคารพด้วยอาวุธปืนก็เรียกว่าวันทยาวุธ
ใช่ครับ
นะครับ ซึ่งผ่านมาเรียกว่าเกือบหนึ่งเดือนตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาคมจนถึงวันนี้ยี่สิบหกพฤษภาคมแล้วก็มีความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นที่ตัวเองสัมผัสได้นี่ส่วนใหญ่จะเปลี่ยนแปลงเรื่องอะไรบ้าง
ก็มีหลายเรื่องครับ ความให้เขาฝึกความนิ่งขึ้นหลายๆอย่างครับ
ร่างกายก็เปลี่ยน
ร่างกายครับ วินัยหลายๆอย่างครับ ก็ต้องปรับกันไปก็ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ครับ ก็ผู้บังคับบัญชาตั้งแต่ผู้บังคับกองพันทหารราบครูฝึก หรือผู้ช่วยครูทุกคนก็ดูตั้งใจดี
ครับ
นะครับให้คำแนะนำให้กำลังใจ
ใช่ครับ
นะครับวันนี้ญาติมาเยี่ยมรู้สึกเป็นไงบ้างฮะ
โอ้รู้สึกดีครับ อิ่มเอมใจครับ ได้เจอกันรู้สึกดีมากเลยครับ
ครับ ก็ให้
มีกำลังใจในการอยู่ต่อเลยครับ
ครับมีคนที่คอยส่งกำลังใจมากมายจากทางบ้านขอบคุณทุกคนหน่อยสิครับ
ขอบคุณมากๆเลยครับสำหรับกำลังใจครับ